ตอนนี้ที่สถานีอภิวัฒน์เงียบมากเลยฮะ ไม่คึกคักเลยการเดินทางสงกรานต์ของรถไฟ หรืออาจจะคนไปแน่นที่อื่นนะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปหมอชิดกันเลยนะครับ ตอนนี้ 4:30 พอดีฮะ ไปดูรถทัวร์หมอชิดนี่แน่นคนเยอะแน่นอน แล้วก็วันนี้อย่างที่เห็นก็คือ ตัว PM 2.5 นี้หนามากเลยที่กรุงเทพระยะแค่ สถานีข้างหน้าเนี่ยที่คุณเห็นในกล้องเนี่ย คือมันจะเป็นหมอกหมอกมัวมัวแล้ว นั่นคือฝุ่นนะ วันนี้ฝุ่นเยอะจริงๆ โอ้ นะตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงตรงวันที่ 11 นะครับ รถ บรรยากาศฝั่งโน้นนะสาย รถเสริมเริ่มมานะ โอ้คนเยอะมากเลย
ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเดินติดต่อคุณรับท่านได้เลยครับชานชาลาที่ 113 114 115เลยนะครับ
มีกาแฟ โอ้มีคนเยอะมาก
บริษัทบริการรับส่งฟรีนะครับสถานี
เรียกว่าวันนี้ขนกันมาหมดนะรถทุกสาย เชียงรายบ่อแก้วรถอะไรนี้มาเสริมกันโอ้โหอุตลุดเลยวันนี้ พิษนครสวรรค์พิษณุโลกนี่คันนี้ก็ขนมานะมาช่วยกัน ขนคนออกจากกรุงเทพก่อน รถเยอะจริงๆวันนี้เดี๋ยวหลบก่อนเดี๋ยวรถมา ออกกันโอ้โหนี่ขนาดแค่วันที่ 11นะ คนยังเยอะขนาดนี้เลยพรุ่งนี้กับ คืนนี้นี่น่าจะแน่นแบบโอ้โหหมอชิดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งรถเข้ากันดีกว่านะฝั่งนี้น่าจะ มีอะไรให้ดูเยอะแยะกรุงเทพภูเก็ตนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นของรถสมบัติทัวร์ซะเป็นส่วนใหญ่เดี๋ยวไปดูรถเข้ากันดีกว่า เอากันก่อนดีกว่า เสริมของหจก.พิพัฒน์ทัวร์นะช่วงนี้ เนี่ยฝั่งนู้นคนจะรอเยอะมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยบุกไปถ่ายนะ กรุงเทพแม่ฮ่องสอนครับม.4 ก VIP อันนี้เบาะใหม่ด้วยนะเบาะรุ่นใหม่ อากาศตอนนี้ถือว่ายังร้อนอยู่นะ30ปลายๆเกือบ40นะร้อนมาก มากรุงเทพแม่สาย15เมตรคันนี้สวยจริงๆฮะ กรุงเทพแม่สายสมบัติทัวร์นะ ขยับมาตรงกลางเนี่ยคนเยอะจริงๆคันนี้ ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะ อ้าวคันนี้มีเล่นสีมาแล้วฮะ อันนี้เป็นรถเสริมของ อะไรไม่รู้แต่ชอบเดี๋ยวดูก่อนลืมชื่อ15 เมตรมาเสริมนะของ สวีทาง โอ้ คนเยอะมาก
บุษราคำนะคะดูเวลาในตั๋วนะคะ รอบ 17:15 นะคะปลายทางเชียงของนะคะ ตั๋วบุษราคำนะคะเที่ยวเวลา 17:15 ผู้โดยสารดูเวลาในตั๋วนะคะนำตั๋วติดต่อขึ้นรถได้เลยนะคะ
นี่พามาดูโซนด้านหลังมาฮะรถ ยังเป็นรถเสริมของธนวิทย์อยู่นะ รวมถึง คนเยอะมาก แต่ยังไม่เยอะเท่าพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้น่าจะแน่นล้นทะลัก เราอ้อมมาฝั่งนี้มั้งฮะมี ฝั่งนี้จะเป็นโซนออกโคราช นครชัย ทัวร์ต่างๆ ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะยังบรรยากาศธรรมดาแล้วก็คนยังไม่ค่อยหนา คนยังไม่ค่อยหนานะ82บริษัทสวีทานมาเสริมนะ15 เมตรสวยมาก รถยาวมากก็สวยฮะ อันนี้เกาะสมุยไปเกาะพะงันนะเที่ยวเสริม15 นาฬิกา 17:15 น.ป.1 เนาะ อันนี้เสริม15 เมตรเหมือนกันฮะรถปะแป้งเรียบร้อย บุษราแม่สายฮะบุษราคำ เอารถเปล่ายังไม่ได้เข้าวิน ให้หาวงทัวร์ สีทองสวยเลยลายอีล็อกอีซี โลตัสพิบูลฮะม.1 ก 24ที่นั่ง21ที่นั่งโอ้โหวันนี้วาง7แถวเองนะ7 3 21 shuttle bus ไปส่งอภิวัตรครับแต่เป็นรถกรุงเทพพนมเปญนะสวยมาก ธนัทวิทย์เสริมฮะกรุงเทพมุกดาหาร 4:30 น.อันนี้มาเป็นทีมนะทีมโคราชกับธนัทวิทย์เสริมข้างหลังนะ อันนี้มองไม่เห็นป้ายนะไม่รู้เสริมที่ไหน โคราชครับ ส่วนคันหลังชมพูมาเลยฮะรถแม่ฮ่องสอน VIP 24ฮะม.1 กแม่ฮ่องสอน เต็มทุกที่นั่งแน่นอน ในพี่เชิดครับพี่เชิด เชิดชายทัวร์กรุงเทพแม่สายฮะ อันนี้เสริม มาดูกันเสริมอะไรป้ายจะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ป้ายเล็กมากเลย มองไม่เห็นนะไม่รู้เสริมที่ไหนนะ แต่รถสวยฮะ สมบัติแม่สายฮะ15 เมตรสวยๆอีกแล้ว เอาละฮะช็อตสุดท้ายก็วันนี้ฮะไม่ไหวแล้วฮะเหนื่อยเหลือเกิน มาเก็บตรงปากทางเข้าหมอชิดแล้วกัน มาดูตรงนี้ว่าบรรยากาศด้านหน้า
ส่งผู้โดยสารส่งด้านนอกเลยนะครับ เดี๋ยวรถทัวร์เข้าก่อน เอาที่ของมาเลยที่ของมาเลย
มอเตอร์ไซค์นะครับไปส่งผู้โดยสารส่งด้านนอกเลยครับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มอเตอร์ไซค์ส่งผู้โดยสารส่งด้านขวาไปเลยขวาเลยครับส่งด้านนอกครับส่งด้านนอก มอเตอร์ไซค์ส่งด้านนอกเลยครับมอเตอร์ไซค์ทุกคันไปส่งด้านนอกเลยระวังเปลี่ยนกัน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 จอดจอดจอด เอ้ยกรุงเทพเมืองเชียงคาน มอเตอร์ไซค์ขวาไปเลยขวาขวาไปส่งด้านนอกเลย ไปส่งด้านนอกส่งด้านนอกขอบคุณมากขอความร่วมมือส่งด้านนอกคนเลยครับออกขวาไปเลยขวาขวาขวามอเตอร์ไซค์ขวาเลยมอเตอร์ไซค์ขวาขวาไปส่งด้านนอกเลยมอเตอร์ไซค์
ทั้งคึกคักทั้งวุ่นวาย นี่บรรยากาศหน้าหมอชิดนะวันเดินทางกลับทั้งร้อนทั้งรถเยอะโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไง รถก็ติด กรุงเทพเวียงจันทร์ฮะกรุงเทพเวียงจันทร์ฮะ กรุงเทพแม่สายฮะ กรุงเทพหนองคาย ที่จราจรทำงานเหนื่อยมาก ยังกับภาคเรือหางยาว แสงสุวรรณแอร์ วุ่นวายดีนะวันนี้ รถเสริมรถเสริม คนจะหมดกี่โมงเนี่ย นี่ขนาดวันที่11นะ พรุ่งนี้ของจริงนะ12 คนจะเยอะที่สุด เจ้าหน้าที่ทำงานหนักฮะ รถติดมากตอนนี้ฝั่งตรงข้ามรถติดอย่างหนักฮะหมอชิด เหยียบตามไปแล้วเหยียบตามไปเลยเหยียบอะไรไม่รู้ กรุงเทพเชียงรายครับสมบัติทัวร์ ตอนนี้กูจะถ่ายรถทัวร์หรือถ่ายคนพากเรือคนทำจราจรดีนะ เสียงพากมันมาก คนประมาณ3 ล้านกรุงเทพเชียงใหม่สมบัติทัวร์คอนเซ็ปต์เดิมเราต้องถ่ายรถทัวร์นะ มอไซค์ต้องส่งด้านนอกนะเขาไม่ให้เข้าข้างในนะ มอไซค์ประมาณ200,000คันนะตอนนี้เต็มไปหมดเลย อันนี้ภาคจราจรนะไม่ใช่พายเรือหางยาว ใครช่วยซื้อ M100 มาให้พี่เขาหน่อยเสียงแห้ง กรุงเทพหนองคายชานทัวร์ฮะรถที่หายากนะชอช้างชานทัวร์นี่นานๆ เบาะนี้นั่งสบายด้วย ชานทัวร์หนองคายครับชานทัวร์หนองคาย สวัสดีอีสาน กรุงเทพหนองบัวสังคม รถเสริมนะสีพลอยบริษัทสีพลอย มาเสริมนะ
ประชาชนที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าไป BTS นะครับ ที่มาทีแล้วก็ด้วย50 บาท ไปแล้วขวาเลยขวา